โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่าง
การนำเสนอกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหารด้วยนวัตกรรม ACTIVE Model นายกฤตนนท์ เลี่ยงกี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง
เรียนท่านคณะกรรมการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศทุกท่าน กระผม นายกฤตนนท์เลี่ยงกี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง ผู้นำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอผลงานนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา สู่การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบ ACTIVE Model โดยความสำคัญของผลงาน เกิดจากความตั้งใจและปณิธานที่แน่วแน่ ที่จะสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต และปลูกฝังความพอเพียง มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต ยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน กล่อมเกลานักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ให้เป็นพลเมืองที่ดี มีจิตสาธารณะ เสียสละเพื่อส่วนรวม และเสริมสร้างให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับ และต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ครูผู้สอนมีทักษะกระบวนการคิดในด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สอง ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้เชิงลุก โดยเน้นทักษะกระบวนการคิด สู่ปฏิญญา และคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต และ สาม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และได้รับการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการกำหนดขั้นตอนการทำงานดังนี้ โดยการวิเคราะห์ถึงปัญหาความต้องการ โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ซึ่งเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อให้ผู้บริหารรู้จุดแข็ง จุดอ่อน สภาพภายในของโรงเรียน โอกาส และอุปสรรคของสภาพภายนอกขององค์กร การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เข้าสู่โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ในรูปแบบหน่วยการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกระดับชั้น เป็นแนวทางที่เหมาะสม ครอบคลุมการดำเนินการครบทั้งบุคลากร และตัวผู้เรียนทุกระดับชั้น ทั้งยังเป็นการบริหารจัดการศึกษาแบบสนับสนุนให้ครูใช้ความสามารถด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ส่งเสริมครูให้มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมสำหรับการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนในทุกระดับชั้น โดยการบูรณาการสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรม จริยธรรม และการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ภายใต้การบริหารงานด้วย ACTIVE Model โดยมีความหมายดังนี้ A. Active คือความพยายามที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน C. Coaching คือการพัฒนาครูให้เป็นผู้ชี้แนะ ให้คำปรึกษาได้ทั้งเพื่อนร่วมงานและนักเรียน T. Technology คือการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน I. Innovation คือการมีนวัตกรรมนำสิ่งใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน V. Vision คือการมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของครูในการจัดการเรียนการสอนและการทำงานอื่นๆ E. Efficiency คือการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ จากการดำเนินการจัดทำนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาสู่การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต โดยใช้ ACTIVE Model ส่งผลต่อความสำเร็จของโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงเป็นอย่างมาก เห็นได้จากการได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง อาทิ เช่น ได้รับรางวัลชนะเลิศผลงานที่มีคุณภาพต้นแบบ ด้านจิตอาสาด้วยหัวใจ ระดับโรงเรียนขนาดใหญ่ การประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนที่มีวิธีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดด้านการบริหารสถานศึกษา ในโครงการประกวด นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสองดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
ดังที่ทุกท่านได้รับชมการนำเสนอผลการดำเนินงานรูปแบบการบริหารสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศที่เกิดจากกระบวนการของนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา สู่การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต โดยใช้รูปแบบ ACTIVE Model และการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ผสานเครือข่ายต้านทุจริต สู่โรงเรียนสุจริตอย่างมีคุณภาพ สามารถนำไปเป็นเกราะป้องกันให้ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง มีกระบวนการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และการเป็นคนดีของสังคมสืบไป สวัสดีครับ